It's all smoke and mirrors.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel แรบบิชท์ นะคะ นี่เป็นคลิปแรก ถ้าผิดพลาดอย่างไรขออภัยด้วยนะคะ Patch 10.16 ก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับโยเนะพี่ชายสุดหล่อของยาสุโอะ และก็เป็น patch ที่มีการเปลี่ยนแปลงในด้านเลนล่างค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าแชมเปี้ยน support คนไหนที่จะติด meta และพาทุกคนผ่าน rank สุดโหดไปได้ มากับแชมเปี้ยนคนแรก Thresh Thresh เป็น support ที่มีความนิยมสูงมาตลอด แม้ในช่วงเวลาที่ตัวของเขาไม่ได้เป็น meta ก็ตาม Thresh เป็น support ที่มีศักยภาพในการฆ่าสูงเป็นอันดับต้นๆ ทั้งในและนอกเลน และยังเป็นแชมเปี้ยนที่กดดันอีกฝ่ายได้ดีเป็นอย่างมาก หากคู่ต่อสู้ของคุณมีประสบการณ์ในการเล่น support น้อยกว่า ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ support ที่สร้างผลกระทบให้กับรูปเกมได้อย่างรุนแรง Thresh คือคำตอบของคุณ แม้ใน patch 10.16 ตัวของ Thresh จะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร แต่ตัวของ Thresh ก็เป็นแชมเปี้ยนที่สามารถต่อกรกับ support ประเภท Enchanter ได้อย่างดี ไม่ว่าจะเป็นตัวของโซลากะ ลูลู รวมถึงยูมิ และ ADC ที่มี Mobility ต่ำ และ Thresh ยังสามารถยืนเลนได้ดีกับ carry แทบทุกตัว skill Dark Passage สามารถทำให้ carry ที่ไม่มี Mobility มีโอกาสรอดสูงมากขึ้น แต่ด้วยความยืดหยุ่นของเขา ก็แลกมาด้วยความยากในการเล่นที่สูงขึ้น ผู้เล่นที่จะสามารถดึงประสิทธิภาพของ Thresh ออกมาได้อย่างเต็มที่ จะต้องมีประสบการณ์ในการเล่นที่มากตามไปด้วย การที่คุณดูโอมากับ ADC จะทำให้การเลือกตัวของ Thresh แข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก โซลากะ ถ้าพูดถึง support ที่คุณอยากให้เพื่อนๆของคุณที่กำลังหัดเล่นเกมนี้เล่น โซลากะคือแชมเปี้ยนตัวแรกๆที่จะอยู่ในรายชื่อนี้ โซลากะเป็นแชมเปี้ยนที่มีความสามารถในการ heal ที่สูงมาก จาก skill Astral Infusion และ Wish รวมทั้งยังสามารถรักษาระดับพลังชีวิตของตัวเอง และ poke ได้ด้วย skill Starfall อีกทั้งยังมี skill ใบ้ AOE อย่าง skill Equinox ที่สามารถเป็นทั้ง snare ได้ด้วย มองรวมๆแล้ว โซลากะอาจดูเป็น support ที่เล่นง่ายและพึ่งพา carry อย่างเดียว แต่โซลากะเองก็เป็น support ที่มีประสิทธิภาพมากพอ ที่จะทำให้ทีมชนะได้อย่างไม่ซับซ้อน ด้วยความสามารถด้านการ heal และการ poke ของเธอทำให้ในช่วงยืนเลน เธอเป็นเหมือนถังเลือดไม่จำกัดให้กับ carry ของเธอ ตัวของโซลากะได้เปรียบ ADC และ support ที่เน้นการ poke เป็นอย่างมาก และในทางกลับกัน ตัวของเธอก็เป็น support ที่จะเสียเปรียบ เมื่อเจอกับศัตรูที่เน้นเรียก fight เป็นหลัก เช่น ไพ ลีโอนา และแน่นอนเทรช โซลากะสามารถเปลี่ยน fight และคอยประคองพลังชีวิตให้เพื่อนร่วมทีมได้ด้วย Wish และ Astral Infusion ซึ่งจะทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถจัดการกับเพื่อนร่วมทีมของเธอได้ และยังสามารถบังคับให้อีกฝั่งต้องออกของที่มีผล Grievous Wounds มาเพื่อลดความสามารถการ heal ของเธอ แต่ถึงอย่างนั้น โซลากะก็ยังคงสามารถ heal ได้อย่างมหาศาลอยู่ดี เซนนา ถ้าคุณต้องการ carry คนที่ 2 ที่สามารถสร้าง damage ได้อย่างรุนแรง และมี skill ที่สามารถช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีม หรือสังหารศัตรูจากระยะไกลอย่าง skill Dawning Shadow เธอคือแชมเปี้ยนที่จะพาคุณผ่าน rank อันโหดร้ายไปได้ เหมือนกับเทชและโซลกะ ตัวของเซนนาเองก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใน patch 10.16 แต่เธอก็ยังประคองตัวเองอยู่ใน top tier ของ support ได้ ด้วยความสามารถที่ควบตำแหน่งถึง 2 ตำแหน่งในตัวเดียว เธอคือ support ที่จะทำให้ทีมของคุณมี ADC 2 ตัว สามารถทะลุทะลวง team fight ไปได้ด้วย damage อันมหาศาล อีกทั้งยังมี skill CC ที่จะคอยทำให้การเก็บ kill แต่ละครั้งเป็นไปได้อย่างง่ายดาย เซนนาเป็น support สาย poke ที่ไม่ได้ใช้ mana ในการ poke มาก แต่จะเน้นไปทางการโจมตีปกติที่รุนแรง พยายาม poke อีกฝั่งในเลน เพื่อทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่กล้าที่จะเปิด fight หรือเพื่อที่จะทำให้เราสามารถจัดการเขาได้ง่ายขึ้น เมื่อคุณต้องการจะเปิด fight เอง ลูลู support ตัวน้อยที่มีอัตราการโดนแบนมากถึง 21% พร้อมกับเสียงหัวเราะที่จะทำให้คนอารมณ์ร้อนจนสติแตก ถ้าคุณอยากสร้างความปั่นป่วนให้แก่ศัตรู และทำให้อีกฝั่งประสาทกิน นี่คือตัวเลือกที่จะทำให้อีกฝั่งต้องหงุดหงิดแน่นอน ลูลูเป็นหนึ่งใน Enchanter และ Poker ที่แข็งแกร่งมากในแง่ของการปกป้อง carry ด้วยความสามารถในการ poke จาก skill Glitter Lance เธอจะลดโอกาสโดนเปิด fight ลงเป็นอย่างมาก และถึงแม้จะมี fight เกิดขึ้น ก็สามารถรับมือได้อย่างง่ายดายด้วย CC อย่าง skill Whimsy และ Wild Growth สามารถพลิก fight ที่เราเป็นฝ่ายโดนเปิดก่อน และโต้กลับได้อย่างง่ายดาย ตัวของลูลูคือแชมเปี้ยนที่มีความสามารถครบครัน สามารถทำ damage ได้ดีในเลน สร้าง barrier ดูดซับ damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ สร้าง hard CC เพื่อทำจังหวะใน fight ได้ดี และยังเป็นแชมเปี้ยนที่เล่นง่ายอีกด้วย ถ้า ADC ของคุณคือ Hyper Carry ลูลูคือตัวเลือกที่ดีมาก ที่จะคอยปกป้อง carry ของคุณ จนกว่าเขาจะพร้อมทำ damage มหาศาลใน fight เป็นการตอบแทน ลีโอนา support หญิงสุดถึก ถ้าพูดมาแบบนี้คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากลีโอนา The Radiant Dawn ด้วย skill CC ที่มีถึง 3 skill ความถึกที่สามารถยืนใน fight คอยทำ CC ได้นาน อีกทั้งยังมี damage เสริมเป็นแชมเปี้ยนสายลุย ที่เน้นสร้างความได้เปรียบจากการฆ่าศัตรูในเลนอย่างต่อเนื่องลีโอนาคือ tank support engage ที่โดดเด่นในการทุ่มสุดตัว ไปกับการสร้าง fight ที่รวดเร็วรุนแรงและตรงไปตรงมา เธอสามารถเปิด fight ได้ตั้งแต่เลเวล 2 ด้วย skill Zenith Blade และ Shield of Daybreak เธอสามารถเข้าไป tank เพื่อแชร์ damage ให้กับ carry ได้ อีกทั้งตัวเธอยังเป็นแชมเปี้ยนที่ต้นเกมก็มี damage ไม่น้อยเลยทีเดียว ในช่วง teamfight ลีโอนามีสกิล CC ที่ยอดเยี่ยมอย่าง Solar Flare เป็นสกิล stun AOE ที่จะทำให้การเปิด fight ของทีมเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น ในช่วง laning พยายามหลีกเลี่ยงการโดน poke ถ้าเป็นไปได้ เพราะตัวของเธอไม่สามารถ heal ตัวเองได้ และพยายามสร้าง fight หากรูปเกมได้เปรียบ ถ้าเกิดเสียเปรียบ การรอป่าให้มา gank แล้วค่อยเปิด จะทำให้เราสามารถพลิกมาชนะเลนได้ไม่ยาก อีกทั้งยังทำให้การ gank มีโอกาสสำเร็จสูงมากๆ เมื่อ carry ของเราเป็นตัวที่มีความสามารถในการสู้สูงแบบลูเชียน เอสเรียล การเลือกลีโอนามาจะทำให้การเล่นเลนล่างของเราดุดันขึ้น บลิสแคง อีกหนึ่งแชมเปี้ยนที่อยู่คู่กับ LOL มาอย่างยาวนาน Blitzcrank คือแชมเปี้ยนที่มีความยืดหยุ่นไม่สูง แต่สามารถทำลายฝั่งตรงข้ามได้ด้วยการดึงตัวสำคัญของอีกฝั่งมาจัดการ และถ้าคุณเป็นคนที่ยิง skill shot ได้ไม่แม่นยำ การหยิบหุ่นเหล็กตัวนี้มา ก็จะกลายเป็นฝันร้ายของทีมคุณเอง ถึงแม้จะเป็นแชมเปี้ยนที่ทำความเข้าใจง่าย แต่ใน meta ปัจจุบันที่ตัว support อย่างโซลากะ ลูลู ยูมิ เซนนาหรือ carry แบบจิงส์ จิน เคทลีน เป็น meta อยู่ การดึงศัตรูออกมาจากการช่วยเหลือของ support ย่อมดีกว่าการวิ่งเข้าไปหาศัตรูที่มี support คอยดูแลอยู่ บลิสแคงสามารถสร้าง damage และ CC ได้อย่างมหาศาลต่อเป้าหมายที่เขาดึงมา เพื่อสร้างจังหวะให้ทีมทำ damage และเป็นการตัดการหนีของเป้าหมายไปในตัว แต่ถึงอย่างนั้น บลิสแคงก็เป็นแชมเปี้ยนที่อาศัยการอ่านเกมค่อนข้างมาก ตัวของเขาจำเป็นต้องทำเกมให้ได้ตั้งแต่ต้นเกม เพื่อทำให้เกมได้เปรียบ และประคองความได้เปรียบต่อไปเรื่อยๆ เพราะถ้าเกมเสียเปรียบเมื่อไหร่ บลิสแคงจะกลายเป็นแชมเปี้ยนที่ดึงเกมกลับมาค่อนข้างยาก มอร์กาน่า ใน patch 10.16 มีการ buff สกิล Dark Binding ที่ลด cooldown ลงจากเดิม 11 วิเป็น 10 วินาที แต่นี่ไม่ใช่เหตุผลที่เธอคือ support ที่แข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้หรอกนะ ด้วย meta ที่จิน เคทลีนมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก มันส่งผลต่อตัวของมอร์กาน่าที่โดดจาก B tier กลายมาเป็น God tier ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ด้วยความเข้ากันของ Dark Binding และ Yordle Snap Trap หรือจะเป็น Dark Binding กับ Deadly Flourish และถึงแม้จะไม่ใช่กับตัว meta อย่าง2แชมเปี้ยนนี้ ตัวของเธอก็ยังคงมีประสิทธิภาพอย่างมากจากการที่สกิลทำ damage ได้สูง อย่างสกิล Torment Shadow และสกิล Ultimate ที่มีความสามารถในการสร้าง Impact และ damage ใน fight ได้อย่างสูง อย่าง Soul Shackle อีกทั้ง Black Shield ที่ทำให้เธอและเพื่อนร่วมทีมสามารถหลบหลีก CC ระหว่าง fight ได้ด้วย ด้วยความสามารถที่เป็นทั้งตัว poke และ Engage ทำให้มอร์กาน่ากลายเป็นตัว support ที่สามารถแก้ทางตัว meta อื่นๆได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็น Blitzcrank Thresh Pyke Leona หรือแม้แต่ยูมิ ถ้าหากคุณกำลังมองหาตัว support ที่ตอดก็ดี คุกวงในก็ได้ มอร์กาน่า เธอคือราชินีของคุณ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับข้อมูลแชมเปี้ยนไต่ rank ใน patch 10.16 ในส่วนของ Support ขออนุญาตพูดอีกรอบนะคะว่านี่เป็นวิดีโอแรกของช่องนี้ ผิดพลาดยังไงสามารถพิมพ์ติชมได้ด้านล่างนะคะ ถ้าเกิดชื่นชอบผลงานฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ได้นะคะ ส่วนวิดีโอหน้าอยากให้เราทำตำแหน่งไหน สามารถเมนไว้ได้ด้านล่างเลยค่ะสำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย